แม่
ค่ะ
ก็ฉันเหนื่อยวันๆมันไม่ทำอะไรเลยฉันทำของฉันอยู่คนเดียวฉันก็เหนื่อยนะแม่ ฉันแค่ด่าแค่ว่ามันแค่นี้
แม่รู้ว่าแกเหนื่อย แต่แกฟังแม่ให้ดีนะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป บ้านหลังนี้ไม่ต้อนรับแก ไป ออกไปจากบ้านกูไอ้เอ็นไอ้ลูกเวร
แม่
ท่านผู้ชมครับ
ไปลูกคำล่า
ไปแม่
สุดแสนที่จะน่าสงสารเจ้าคำอิน
ไอ้หนู
แม
เป็นที่สุด
ไอ้ลูก
่
กลายเป็นลูกที่ชังของแม่คำแก้วไปเสียแล้ว
แม่ ผิดอะไรแม่
สายันไร้บ้านเสียแล้วครับ
แม่จะเชื่อหมอดูหมอเดาอะไรนักหนา ยังไม่คิดมากเลยหรือไงแล้วจะไปอยู่ไหนแล้วแม่ ค่ำคืนนี้ ขอ อาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่น ลูกก็ จะลาแม่ ไป ลูกคนมอนมิน ลาถิ่นมา ไกล ขอพึ่งชายคาและอาศัยโปรดเห็นใจ สา ริกา ขอบคุณครับ ค่ำคืนนี้ ลูกไร ที่สุขหัวนอน ขาดเพียงพักผ่อน สักคืนเธอนาแก้วตา เพียงหน้า ใส่คาง ฟ้าสางลูกก็ จะลา สงสาร สาริกา ที่มา รวนพรำพรำวอน น่าสมเพช โอ้ยนาเวทนา โจสา ลิกา เวลานี้ไร รัง นอน นี่ได้นอนเตียงขอชายคาเคียง บางอ่อน พอพรุ่งนี้เช้า แดดอ่อนๆลูกก็จะจร จำลา ต้องพบพิน บอยบิน ด้วยใจ อาวรณ์ ขาดที่พักผ่อน ไปก่อนเธอสาริกา เราขาดที่ไม้ ขาดร่มไม้ ขาดชาย ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สาริกา พักนอน
จะไปอยู่ณที่แห่งหนตำบลใด ถูกแม่ขับไล่ออกจากบ้าน แล้วโชว์ต่อไปครับพระคุณแม่ ระหว่างลูกรักและลูกชัง ลูกคนไหนจะเป็นผู้ทดแทนบุญคุณพ่อแม่
ขอบคุณครับ
ฝากไว้
ขอบคุณครับ
รับชมต่อไปครับผลงานการแสดง
ลูกสาวผู้ใหญ่ทึมขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอให้ร่ำรวยนะสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอบคุณครับพี่สาว ขอบคุณผู้ใหญ่ทึมด้วยนะครับขอบคุณลูกสาวผู้ใหญ่ทึมนะครับ น่าสมเพชโอ้ย น่าเวทนา จุสา ลิกา เวลานี้ไร ลัง นอน มิได้ นอนเตียงขอชายคาเคียงบางงอน พอพรุ่งนี้เช้า แดดอ่อนๆลูกก็จะจร จำลา ต้องพบขิน บอยบินด้วยใจ อาวรณ์ ขาดที่พักผ่อน ไปก่อนเธอสาริกา เพราะขาดที่ไม้ขาดร่มไม้ ขาดชายคา ขาดทาง คนจะเมตตา ให้สาริกา พัก นอน เหมือนนกกระมิน เหลืองอ่อน ขอบคุณครับ คำนี้ จะนอนที่ไหน ต้องพบพิน บินไกล ไปตามสายลมบน ขันจะไปนอน กลางทุ่ง ก็ไม่มีมุง มากลาง ขันจะไปนอน ข้างทาง ก็หนาว น้ำค้างที่หล่น ขันจะ ไปนอน โรงแรม ผมก็ไม่มี อัดรถ ขันจะ ไปนอน กันในโบสถ์ ก็กลัวหลวงพ่อ ท่านจะบ่น จะมี บ้างไหม บ้านใครยังว่าง ที่ผม ไปค้าง สักคน แม่
จะไปอยู่หน้าที่แห่งหนตำบลใด รับชมต่อไปครับ